สำหรับใครที่กำลังรอตัว JAECOO เจ็ด นะครับ ตอนนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด มีจอดให้ชมแล้วนะครับ รุ่นนี้เป็นปลั๊กอินไฮบริดนะครับ วิ่งด้วยไฟฟ้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก กิโล น้ำมันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กิโล ซึ่งหมายถึง สอง ตัวนี้หรือ สอง ระบบนี้รวมกันนะครับ จะวิ่งอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย กิโลเลยทีเดียว สังเกตตัวใหม่ ลายแม็กใหม่สวยๆครับ ฝาท้ายไฟฟ้า มาพร้อมโปรเจคเตอร์สกรีน ภายในกว้างนั่งสบายพร้อมหน้าจอ สิบสี่จุดแปด นิ้ว เครื่องเสียงโซนี่พร้อมลำโพง แปด ตำแหน่ง มาพร้อมหลังคา panoramic sunroof ลูกค้าสามารถมาชมรถตัวจริง JAECOO เจ เจ็ด ที่โชว์รูม OMODA and JAECOO สาขา The Paseo กาญจนาภิเษกได้แล้วนะครับ
Okay.